สวัสดีครับ วันนี้จะมาทำการเชื่อมต่อ ที วี แอล จี นะครับ ในส่วนของอุปกรณ์ Android นะครับ ผ่านเมนู Screen นะครับ ด้วยการเลือกเมนูที่มือถือนะครับ ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Input ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ เลือกเมนู Input เสร็จปุ๊บนะครับทำการเลื่อนไปหาเมนู Screen Share นะครับ แบบนี้นะครับ กดปุ่มโอเคครับ หลังจากนั้นนะครับจะได้หน้าต่างจาก ที วี แอล จี แบบนี้นะครับ พร้อมกับแสดงชื่อในส่วนของ ที วี แอล จี นะครับ ก็แต่ละรุ่นจะมีชื่อไม่เหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการเชื่อมต่อผ่านเมนูมือถือของเรานะครับ ไปที่เมนูมือถือกันครับ ครับ เรามาดูที่เมนูมือถือนะครับ หลังจากที่เราเลือก Screen Share แล้วนะครับ ครับผมเข้าไปที่เมนู Cast นะครับ หรือสะท้อนหน้าจอนะครับของระบบนะครับ มือถือของท่านนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะมีชื่อในส่วนของเอ่อชื่ออุปกรณ์นะครับทำการเลือกนะครับในชื่อของอุปกรณ์ที่ขึ้นไว้นะครับ ให้ตรง หลังจากนั้นจะทำการใส่รหัสผ่านบนหน้าจอ แอล จี แบบนี้นะครับ ผ่านระบบหน้าจอมือถือนะครับ ซึ่งรหัสผ่านจะมีการเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ซ้ำกันนะครับ เมื่อท่านกรอกรหัสครบแล้วนะครับ ก็กดปุ่มทำการเชื่อมต่อ และรอสัญญาณสะท้อนไปยัง ที วี แอล จี นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้แล้วนะครับ